ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมนายเอ ยี่สิบสองล้อพาเพลินนะครับ แล้วคลิปนี้นะครับเดี๋ยว จะพาย้อนกลับ ไปเชียงใหม่นะครับจากอำเภอเชียงดาวนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่อำเภอเชียงดาวนะครับเดี๋ยวเราจะกลับไปที่จังหวัดเชียงใหม่เป็นตัวเมืองนะครับ เส้นทางธรรมชาติอีกแล้วนะครับ <coughs> เส้นทางนี้สุดยอดนะครับ ร่มรื่น เดี๋ยวนะ จัดท่านั่งก่อน แม่ลูกเนี่ยมันเหวี่ยงโค้งสบายนะครับ เสียรถพยาบาลมานะครับเดี๋ยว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  รถพยาบาลเดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวรถพยาบาลเดี๋ยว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  เปิดไฟเลี้ยวให้ก่อน เพราะว่าข้างหน้านี่มันอันตรายนะครับ ไปเลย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  ก็พี่ไฟตบนะครับ อ่า เขาต้องรีบนำคนป่วยไปส่งนะครับเข้าใจเลยนะครับ น่าจะไปโรงพยาบาลนครพิงค์นะครับเนี่ย ถ้านายจะแซงนายก็แซงได้นะรถตู้ มันเป็นเส้นทึบแต่เป็นทางตรงมันมองเห็นก็แซงไปเลยเพื่อน นี่แหละ ค่อยๆไปนะครับ สบายๆนะ อากาศโคตรดีอ่ะอย่างเย็นอ่ะ แม่น้ำปิงนะข้างๆเรานี้ ปิงริเวอร์ มีสี่เลนบางช่วงนะเพื่อให้รถได้แซงกันนะ แล้วเดี๋ยวมันก็จะบีบเข้าสองเลน ตรงนั้นน่ะผมเคยมาเที่ยวอยู่นะ ตอนฤดูร้อนนะครับโอ้ยคนเต็มเลยปิงโค้งตรงเนี้ยคนมาเที่ยวเยอะเลยข้างล่างนั่นนะ เป็นซุ้มเป็นซุ้มเป็นซุ้มมีอาหารนั่งกินเลยทำไมมันร้างไปเลยจังวะหรือว่าเขาไม่ให้เล่นแล้วปีนี้ อ๋อโควิดลืมไปนะครับโควิด เออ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 ไอ้ด็อก โอ้ยเล่นสล็อตกูสายเลย ด่านนี้ด่านจะเป็นด่านตรวจนะครับ <laughs> ด่านนี้จับยาเสพติดได้บ่อยนะจับได้บ่อยๆเลยนะ ตรวจคนเข้าเมืองด้วยนะครับ กระจกมัวจัง ไม่กล้าเปิดที่ปัดน้ำฝนนะเพราะว่าถังน้ำผมมันรั่ว ลองเปิดดูดิ ใช้ได้อยู่เปล่าโอ้ไม่น้ำไม่ออกเลยเว้ย ไม่น่ากดเลย อยู่ดีๆก็ดีอยู่แล้วหาเรื่องเนี่ยเห็นไหม น้ำไม่ค่อยออกนะ ออกนิดๆ เออก็โอเคอยู่ ร่มรื่นดีนะ <laughs> ชอบจัดเลย เปิดไฟจะได้เห็นภายในด้วย เชียงใหม่หกสิบกิโลนะครับ เอ บี เอส malfunction ก็เตือนของผมอะ มันไอ้นี่เวลา เอ บี เอส malfunction เนี่ยมันจะเตือนขึ้นมานะมันจะ alert ขึ้นมาเอ้ย เอ้ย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 มันจะหลบไหมเนี่ยโอ้ มันจะ alert ขึ้นมานะครับเวลารถเรากระดอนตอนที่แบบล้อหมุนฟรีแล้วมันกระดอนด้วยอะ ไอตัวนี้มันจะเตือนขึ้นมานะครับ เอ บี เอส malfunction หรือไม่งั้นก็ตอนที่เรากำลังคือเราเบรกด้วยอะ เราใช้เบรกแล้วรถมันกระดอนอะคือเบรกแบบลงเขาแล้วทีนี้รถมันกึกกึกเนี่ยอ่ะ นึกออกใช่ไหมเคยเจอกันใช่ไหมเหตุการณ์แบบนั้น น่ะไอตัวนี้มันจะเตือนขึ้นมา เอ บี เอส malfunction นะ หรือไม่อีกอย่างหนึ่งเซ็นเซอร์ไม่สะอาดนะเพราะวิ่งลุยฝนนะครับช่วงนี้ ก็เลย alert เป็นสีเหลืองขึ้นมาเลยนี่ เงาะ อ๋อ crap อะไรโฮมสเตย์เหรอ รีสอร์ทเหรอข้างในนี้ เงาะเงาะเงาะ เชื่อ แต่ เฮ้ยโล่งๆยาวๆ เนี่ยถนนเดิมยังเห็นแนวถนนเดิมอยู่นะครับเนี่ยเห็นไหม ตรงนี้เขาตัดดอยใหม่มาก่อนเห็นไหมโค้งโคตรโค้งเลยป่ะ แบบว่า หักศอกนะฮะ โคตรหักศอก แม่แตงอีกสิบเจ็ดกิโลนะครับ ไวเหมือนกันนะเนี่ยไปเรื่อยๆเนี่ย มีป้ายบอกให้ระวังช้างด้วยนะ นู่นถนนอยู่นู่น ถ้ามาฤดูหนาวนี่ฟินเลยนะครับเป็นหมอกเป็นเหมยนะ อ่าจะออกจากจากอ่า ที่ธรรมชาติเมื่อกี้ละ อันนี้ไปก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยโค้งตรงนี้ก็โคตรอันตรายนะครับ มันหักแบบอือเก้าสิบเลยดูสังเกตเห็นรอยไหม รอยชนกันตรงเออเนี่ยเนี่ยโอ้ยดู ชนกันระนาวนะครับมาไวก็ มีแต่รอยชนเห็นป่ะ แม่ เล่นหักซะอย่างเงี้ย <laughs> ข้างๆก็มีรอยนะรถมาลงนะ พ้นพ้นเขตธรรมชาติสวยงามละ ต่อไปก็ ยิงยาวเข้าเมืองเลย อ้าว พี่ชายรถหนักเลยเนี่ย โอ้ยพี่แซงมาเมื่อกี้เมื่อกี้เขาแซงผมมานะผมให้เขาแซงมาเพราะผมขับช้าพยายามควบคุมเรทน้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราอาจจะเลือกที่จะไม่แซงนะครับ เพราะหลังจากนี้ไปมันจะลงเนินอ๋อมันจะมีขึ้นเนินอีกหน่อยนึง อืมใช่ คงต้องแซง แต่ยังก่อนดีกว่า ง่วงนอนเว้ยเฮ้ยอะไรวะ อยู่ดีๆก็ง่วงนอนเฉย โอ้ยข้างหน้านะครึ้มฝนจังเลยฮะ เสียปอนอยู่บ้านไหมนะ อือหือ สีสุนทร โอ้โห แม่ อ๋อไม่แซงเหรอ แม่ตะมาน บ้านแม่ตะมานมีปางช้างนะครับอย่างที่เคยบอกไปนะครับ เข้าไปข้างในนี้นะครับ ตรงนี้อันตรายนะ มันลง มันลงเนินไปนะครับ ถ้าฝนตกถ้าใครมาไวก็ รถต่างจังหวัดมักจะพลาดทุกรายนะครับ เพราะมันจะไปโค้งข้างล่างนู้นนะครับโค้งเยอะเลย ชันเหมือนกันนะเราดูไม่ชันก็ชันเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหพ่อมันบอกว่าไม่ตกได้ไงวะ ไรนั่นน่ะที่คึ้มๆนะคืออะไรอ่ะ โอ้โห เนี่ยตรงไหนเห็นไหม นี่ยังดีนะ เขาตัดถนนไปอย่างนี้นะครับ เนี่ย ตรงนี้มันจะพลาดกันนะครับ สามแยกเขื่อนแม่งัด <laughs> เลี้ยวขวานะครับไปเขื่อนแม่งัดนะครับ เนี่ยเลี้ยวขวาแยกนี้นะครับ โอ้โหโอ้โห ทันเปล่าวะ ดูด้านซ้ายวุ่นวายจัง ว้าว หนาวเว้ย เปิดกระจกก็หนาวโคตรๆเฮ้ย มันเฉอะแฉะนะครับฝนมันตกเสร็จแล้วเนี่ยมันแฉะแบบเนี้ย ลื่นนะครับไอ้แบบเนี้ยลื่นเลยนะครับเนี่ย คือฝนหยุดตกแล้วนะ แล้วถนนเปียกแบบนี้นะ อ่า เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันไม่มีฝนชะล้างดินที่ติดล้อไง เพราะฝนมันหยุดตกไปแล้วใช่ไหมอ่ะรถมันก็เหยียบดินเหยียบโคลนมาก็ เกลื่อนถนนแล้วทีเนี้ย ก็มันก็เลยลื่นนะครับมันก็เหมือนตอนฝนตกใหม่ๆอ่ะ มันจะลื่นเพราะอะไรเพราะดินมันไม่โดนน้ำไง ทีนี้มันเพิ่งจะโดนน้ำไงขี้ เปิดขี้โคลนมันก็ เฮ้ยไอพี่เจมส์นี่หว่านั่นน่ะ ที่มันใส่ตุ๊กตามิชลินนะนะ เฮ้ยพี่เจมส์ รถมันไม่เหมือนชาวบ้านเขาพี่เจมส์อ่ะ โอ้โห ฝั่งนู้นรถติดเยอะเลยฮะ คือเขาจะกลับบ้านไง ฝั่งขาขึ้นเนี่ยเข้าเมืองเนี่ยตอนเช้าเช้าเนี่ยจะติดเยอะนะ แต่เนี่ยมันฝั่งขา ขาออกจากเมืองมาเนี่ยรถมันติด เพราะเขากลับบ้าน เลิกเรียนกลับบ้านเอ่ย เลิกงานเอ่ยอะไรอย่างงี้นะครับ ในตัวอำเภอแม่ริมที่จริงก็รถเยอะนะ ถ้ามาในช่วงเวลาประมาณสี่โมงเย็นถึง หกโมงสี่โมงเย็นถึงห้าโมงนี่รถจะเยอะเว่อร์ๆเลย ก็แล้วแต่นะครับบางครั้งมันก็ไม่เยอะมากมายแต่บางวันก็ติดเยอะเลย เย่แถวๆนี้ไม่ค่อยมีฝนแฮะก็ดีแล้วไม่อยากให้มันมีหรอก เพราะว่าหน้างานพ่อผมจะได้ไม่แฉะนะครับตรงนี้มันจะเจอสี่ไอ้สามแยกนะครับ ต้องชะลอ เขาไฟเขียวนี่หว่า น่ะสามแยกนะครับเลี้ยวขวาก็ ไปอำเภอสะเมิง ไปม่อนแจ่มนะครับก็อย่างที่เคยบอกนะครับ ปางช้างก็มีนะครับ ไปสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมาย ในนี้นะครับน้ำตกแม่สาเอ่ย โอ้ยเยอะแยะสวนพฤกษศาสตร์นะครับมีหมด เนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยลูกสาวผมจะได้มาทัศนศึกษาที่เนี่ย สวนพฤกษศาสตร์นี่แหละ ในเขตชุมชนก็ต้องระวังหน่อยนะครับ มันค่อนข้างที่จะแคบนะถนนแถวๆนี้ ตัวลูกกระดอนมากๆ เอ้ยไม่ชอบเลยเว้ยอีรถเก๋งเนี่ยตีคู่ตั้งแต่เมื่อกี้ละทำไมไม่แซงไปอ่ะพี่กลัวอะไรอ่ะตีคู่ทำไมอ่ะ พี่ไม่แซงเดี๋ยวผมขึ้นนะ ถ้าผมขึ้นไปแล้วพี่อย่าเดือดร้อนนะ อ่ะเปิดไฟเลี้ยวขึ้นเลยอ่ะ วิ่งซ้ายเยอะก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะไปเจอรถเออตรงซ้ายเลยอีกนี่ตรงขวาละ วิ่งขวาเยอะก็ไม่ได้นะเพราะบางทีรถมันจะมีรถที่มันจะเลี้ยวยูเทิร์นเงี้ยแย่เลยเงี้ยเจอแบบนั้นนะครับก็แย่เลย สำหรับเลนขวาเลนซ้ายก็รถติดอย่างเงี้ย แน่ไงเห็นไหม เลนขวารถมันจะรอเลี้ยวเห็นไหมอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับต้องระวังนะครับ บางทีนี่ ได้จอดเลยอะ แล้วลงซ้ายก็อันตรายหน่อยเพราะรถมันจอดข้างทางเยอะนะครับ ดูเอานะหูไวตาไวนะครับ กระจกมีกี่บานดูให้หมด <laughs> บางทีมอเตอร์ไซค์มุดมาไงเราไม่เห็นนะครับมันก็ลำบากนะครับ โอ้ยตำรวจนะน่าจะจอดให้ประชาชนข้ามสักหน่อยเมื่อกี้ อืม ขนนักโทษไปนะครับ ไปเอ่อคุกที่อำเภอ แม่แตงนะครับ เรือนจำ เห็นหมูกระทะแล้วอยากกินว่ะ เดี๋ยวซ้ายนี่ไปอำเภอแม่โจ้ก็ได้นะครับ ทะลุเลย เลี้ยวซ้ายไปก็จะไปเจอสามแยกตรงโน้นอีก เลี้ยวขวาก็ไปแม่โจ้เลี้ยวซ้ายอีกทีนึงก็จะไปอำเภอพร้าวนะครับ ทะลุหากันได้นะถนน จากธรรมชาตินะครับสู่ในเมืองนะครับ <laughs> ยังไงซะธรรมชาติก็ดีอยู่แล้วครับ ดูรถมันติดฝั่งโน้นเดี๋ยวเห็นไหม ตอนเช้าๆขาเข้าเมืองเนี่ยมันจะติดเยอะนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะไปเมื่อกี้นะครับตอนเย็นมันก็เลิกงานนะเลิกเรียนเลิกงานเขาก็กลับบ้านกลับช่องเอารถมันก็จะไปติดฝั่งโน้นน่ะ ฝั่งขาออกเมืองมานะครับ เราก็ค่อยๆไปอย่างเดียว เฮ้ยอะไรวะนั่นน่ะข้างหน้านั่นน่ะมีรถจอดเหรอ รถจะเลี้ยวเข้าซอยเหรอ ใช้ถนนสายนี้นะครับ ต้องทำใจนะครับ มันจะมีทางเลี่ยงเมืองอยู่หนึ่งจุดนะครับ สองจุดคือสองจุดนะครับไปทางแม่โจ้ก็ได้นะครับในวันที่มีเทศกาล ในช่วงเทศกาลหรืออะไรนะไปทางแม่โจ้ก็ได้นะถ้าคนที่จะขึ้นไปนะ อ้อมไปทะลุแยกที่ขึ้นไปที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ แต่ใครที่จะขึ้นม่อนแจ่มหรือว่าอะไรเนี่ย ถ้ามาช่วงเทศกาลเนี่ยก็ออกตรงนั้นเลย ฝั่งโน้นนะครับมันจะมีเส้นทางเลี่ยงเมืองอ้อมตัวแม่ริมเนี่ยตัวอำเภอแม่ริมเนี่ย แล้วก็ไปทะลุแยกที่มันจะขึ้นไปนั่นแหละ ไม่ยากนะเส้นทางไม่ยากนะครับ ทหารจะขึ้นป้ายไว้ให้นะครับ เพราะว่ารถมันค่อนข้างที่จะติดเวอร์เวอร์เลยนะครับติดเวอร์วังเลย ติดยาวเลย เป็นหน้าเทศกาลท่องเที่ยวเลยนะ โดยส่วนใหญ่คนมักจะใช้สายนั้นนะครับถ้าคนที่ต้องการแบบ แต่สายนั้นดีนะเป็นธรรมชาติดีนะ ก็คลิปที่ผมเคยไปกับเสียเดย์นั่นแหละเมื่อก่อนนะนะ คลิปนั้นนะเนี่ยขึ้นลิงก์ไว้ให้เนี่ย อ่าเข้าสายนั้นแหละ บริษัทศรีสุนทร รถก็จะเหมือนของพี่ป๋องนะครับแต่กระบะไม่ใช่นะ <laughs> นี่เลี้ยวเข้าตรงนี้นะครับ ทางเลี่ยงเมือง ทางเลี่ยงอำเภอแม่ริมในตัวอำเภอนะ เข้าตรงนี้ได้เลย อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็พาไปชมธรรมชาตินะครับขากลับบ้านนะครับ แล้วก็เข้ามาสู่ในเมือง <laughs> มาเจอความวุ่นวายนะ เดี๋ยวผมคงต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ